วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็เสียดายครับที่เสมอ 1-1 ครับเราควรที่จะจบสกอร์ได้ มากกว่านี้ด้วยครับน่าจะเป็น 2-1 3-1 เลยครับผม
เริ่มจากปีกซ้ายเป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มจากปีกซ้ายก็ถามว่ามันก็ไม่ใช่ตำแหน่งผมนะแต่ผมก็เคยเล่นมาก่อนแล้วแบบว่าก็เหมือนแบบตอนนี้ผมพยายามเล่นตำแหน่งไหนที่เขาให้เล่นผมพยายามทำให้ดีที่สุดครับการเล่นเซนเตอร์ก็แบบว่า ก็เป็นตำแหน่งพูดถึงว่าเป็นตำแหน่งใหม่เลยที่เพิ่งเล่นได้ไม่นานก็แบบรู้สึกแบบ มันก็เป็นตำแหน่งที่มันไม่ต้องวิ่งเยอะแต่ก็ต้องมีความเฉียบขาดในการตัดสินใจครับว่าแบบจังหวะนี้ควรเข้าจังหวะนี้ควรขึ้นจังหวะนี้ควรแบบ support คือมันต้องคิดอยู่ตลอดเวลาครับแต่มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ง่ายและก็ไม่ได้ยากครับถ้าเราแบบ เรียนรู้กับมันครับ
พอใจผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหนในแมตช์นี้
ตอนนี้ก็ถามว่าพอใจไหมก็ถามว่าพอใจในส่วนหนึ่งครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ต้องพยายามให้มากกว่านี้ครับคือตอนนี้ผมก็พยายามให้มากกว่าเดิมคือแบบพยายามแบบ ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนะครับ
โอเคฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่วันนี้มาเชียร์ถึงที่สนามธันเดอร์โดมนะครับแล้วก็ที่เชียร์อยู่ทางบ้านนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ขอให้เชียร์พวกเราตลอดไปนะครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็บอลถ้วยในวันพุธนี้นะครับเจอไปเยือนชัยนาทนะครับก็ขอฝากแฟนบอลนะครับไปเชียร์ที่สนามมาเยอะให้กำลังใจพวกเราเยอะนะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่และเก็บชัยชนะมาให้ได้ครับขอบคุณครับ